สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังชวนยิ้มครับผม วันนี้จะมาพูดมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ ตลกนะครับ อืม เกี่ยวกับตลกเนาะ บาง บางท่านนะครับ เอ่อ อยากทราบเหมือนกันนะว่า เอ๊ะ ตลกเนี่ยมันมีเฉพาะในประเทศไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ อืม เท่าที่ผมไปเสาะหานะครับกับ เอ่อ ข้อมูลในของ เอ่อ ของ Google หรืออะไรต่างๆนะครับ ว่าต่างประเทศเนี่ย นะครับ แต่ละประเทศเนี่ยมีตลก เอ่อ เหมือนของประเทศไทยไหมเนาะ มีเหมือนของบ้านเราไหมอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง <coughs> เท่าที่ผมเช็คมานะฮะ เอ่อ แล้วก็เคยเห็นเนาะใน YouTube อืม นะครับ ประเทศนอกหรือว่าต่างประเทศนะ ทั่ว ทั่วโลกนะครับ ส่วนใหญ่ ไม่ใช่ส่วนใหญ่ เอ่อ เขาจะไม่มีตลกคณะ คณะ เหมือนแบบของเรานะครับ เหมือนของประเทศไทยเนาะ ประเทศไทยก็จะมีตลกเป็นคณะนะครับ คณะหนึ่งก็มี สมาชิกนะครับ เอ่อ หกถึงสิบคนอะไรเงี้ยนะครับ <coughs> รวมนักดนตรีด้วย นักแสดงตัวเล่นอะไรเงี้ยนะครับ เอ่อ ของประเทศไทยก็จะมีตัวเล่นนะ สี่ถึงห้าคน หกคน แล้วแต่คณะเนาะ แล้วก็มีนักดนตรีนะครับ สามคน สี่คนนะครับ เอ่อ แล้วแต่คณะดังหรือไม่ดัง คณะใหญ่ คณะเล็กอะไรเงี้ยนะครับ ก็แบ่งสรรปันส่วนนะครับ <coughs> ส่วนต่างประเทศเนาะ เท่าที่เราเห็นนะครับ ตลกต่างประเทศนะครับ ก็ มันจะมีหลายรูปแบบนะครับ อืม ซึ่งของไทยเราก็เคยเอามา มาทำมาแสดงเนาะ นั่นก็คือตลก ตลกแนวใบ้นะ ตลกใบ้ ตลกหน้าขาว นะครับ อืม <coughs> ของไทยนี่ก็ ก็มีนะฮะ ตลกหน้าขาว ทำ เอ่อ เป็นภาษามือนะครับ ทำท่าทางลักษณะแต่ เอ่อ ไม่ ไม่ได้โดดเด่นเท่าตลกคณะนะ ตลกที่ เอ่อ อย่างพวก พวกผมเนี่ยนะ เล่นแสดงอย่าง เอ่อ อย่างตลกคณะ อย่างพวก ทีมงาน อาจารย์โน้ตเชิญยิ้ม หรือว่าซูเปอร์โจ๊ก หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อืม ซึ่งตลกหน้าขาวเนี่ยมันจะมาจากต่างประเทศนะครับ เป็นหลักเนาะ ใครที่เคยดูตามคลิปนะ เอ่อ แล้วก็ตลกออกแนวใบ้นะครับ ก็จะมี อ่า ชาลีชิปปินนะครับชาลีที่มีหนวด นะครับเล็กๆตรงเนี้ยนะครับ เอ่อนั่นก็คือ เป็นตลกที่ ไม่ต้องมีคำพูดใช้ท่าทางอย่างเดียวนะครับนั่นคือตลกของฝรั่งนะครับอืมแต่ตอนหลังมาก็มีเสียงนะเสียงพากย์ นะครับเสียงพากย์เป็นภาษาภาคภาษากลางบ้างภาษาอีสานก็มีนะครับ หรือจะ หลายๆ ภาษาที่บางคนเอาไปพากย์นะครับ ตลกต่างประเทศเข้าที่ผมเห็นเนาะ <coughs> แล้วก็จะมีตลกผมไม่ผมไม่ทราบข้อมูลว่า คือเขาอยู่ประเทศอะไรเนาะผมผมผมไม่ทราบจริงๆนะแต่ผม เดี๋ยวนะผมเคยดู คือซึ่งเขาจะแสดงตลกไปด้วยแล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนการเล่นดนตรี อะไรไปด้วยนะซึ่งจะไม่เหมือนของไทยนะครับอืม ไทยเนี่ย ตลกที่เล่นดนตรีก็เล่นเล่นไปเลยอย่างเงี้ยนะครับหมายความว่า backup อะนะครับส่วนตัวนักแสดงตลกก็จะไม่ได้มาเล่นดนตรีแบบเป็นจริงจังอาจจะเล่นบ้างนะครับเป่าทรงเป่าแซกนะครับอย่างพี่กระรอกเชิญยิ้มเนี่ยนะครับ <coughs> เขาก็เป่าแซกเป็นเงี้ยเนาะพี่ พี่ประคาบเชิญยิ้มเป่าครุยหน้าเวทีนะครับพี่ชูศรีนะครับแต่นั้นก็เป็นในรูปแบบของมุกตลกนะครับแต่ของฝรั่งเนี่ยเขาจะแบบหยิบมาอย่างกีตาร์มาเล่นแบบ <coughs> เล่นไปในในในมุกในตัวเลยเนาะ อืม เดี๋ยวขอดู ผมเหมือน ผมเหมือนเคย แต่ผมเคยดูนะทุกคน ขอโทษทีนะครับผมไม่ได้ เอ่อ ผมไม่ได้ค้นหาไว้นะอยู่ๆผมก็หยิบขึ้นมาพูดเลยนะ ผมอยากให้ทุกคนได้ได้ดูนะ แต่ผมก็ชอบด้วยนะ อืม <coughs> เอ๊ะไม่รู้ไปอยู่ไหนนะผมเคยโพสต์ไว้อยู่ อ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็คุยกันต่อนะฮะอันนี้ส่วนส่วนอันนี้ผมผมหาไม่เจอนะ เพราะว่าผมเคยเคยโพสต์เคยแชร์ไว้นะ อืม เคยโพสต์เคยแชร์ไว้ตั้งแต่นานแล้วแหละทุกคน เวลาเราจะหา ดูอย่างเงี้ยหาไม่เจอนะบางที เอ่ออยู่ๆมันก็เด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยนะทุกคนบางทีบางทีเราไม่ได้ตั้งใจหาละ อืม มันมันเป็นมันน่าจะน่าจะหลักหลักหลักร้อยร้อยโหร้อยปีได้ละมั้งตั้งแต่ ปีหนึ่งพันเก้าร้อย เท่าไหร่เนี่ยเก้าร้อยสามสิบกว่าสี่สิบ สี่สิบเนี่ย อืมนานแล้ว <coughs> นั่นแหละทุกคน ตลก มันมีหลายรูปแบบนะฝรั่งอย่างที่เขาแสดงบางทีเขาก็ เป็นอ่า คนเดียว เนาะ <coughs> มันจะเหมือนอ่าของใครอ่ะ ของของไทยเราก็มีอย่างเอ่อเดี่ยวไมโครโฟนอย่างเอ่อโน้ตอุดมเงี้ยโน้ตอุดมแต้ เนี่ยเขาก็จะเป็นเดี่ยวไมโครโฟนพูดคนเดียวนะเล่าเรื่องราวต่างๆนะก็มีเอ่อมุกตลกอะไรไปในในในเรื่องต่างๆเงี้ยเนาะแล้วก็ของฝรั่งก็จะเป็นประมาณนั้นเหมือนกันอืม ส่วนเอ่อ แต่แต่หลายๆประเทศนะผมก็ไม่เคยผมก็ไม่เคยเห็นนะผมก็พยายามนึกอยู่ว่าอย่างประเทศลาวเงี้ยสปปลาวก็ไม่มีตลกคณะนะอันนี้เท่าที่ผมสอบถามเอ่อน้องๆเนาะ อืม เอ่อทีมงานยูทูบเบอร์ฝั่งลาวเนาะ เขาก็พูดให้ฟังอยู่ว่าที่ประเทศลาวจะไม่มีตลกนะครับไม่มีตลกเป็นคณะเหมือนที่ประเทศไทยเนาะ ก็คือด้วยหลายหลายเหตุผลนะนะครับหลายสาเหตุเนาะอย่างเช่นประชากรประเทศลาวก็ไม่ได้เยอะ นะครับ <coughs> มีประชากรแค่ ประมาณแปดล้านคนทั้งประเทศอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ อีก สาเหตุหนึ่งก็คือ เอ่อไม่มีความบันเทิงอะไรแบบ นอกเหนือจากการฟังเพลงนะครับแล้วก็มีร้านอาหารมีคาเฟ่หรือร้านอาหารมันมีผับมีอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เยอะมากมายอย่างที่บอกนะเป็นประเทศที่ไม่ได้ <coughs> ไม่ได้มีประชากรเยอะแล้วก็ไม่ได้เป็นเมือง เมืองใหญ่มากอะไรเหมือนเหมือนอย่างประเทศ อย่างไทยหรือเอ่อหลายๆประเทศอะไรเงี้ยเนาะอืม มันก็น่าจะเกี่ยวพันไปหมดแหละเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อแล้วก็อีกที่ที่สำคัญเลยนะคน ฝั่งสปปลาวนี่ก็ไม่ได้ไม่ได้ยอมรับในการแสดงตลกอะไรเงี้ยที่ผมอันนี้ผมพูดคุยมาจาก น้องๆนะทีมงานของฝั่งลาวนะที่รู้จักกันนะ หลายคนนะไม่ว่าจะเป็นบ่าวดงบ่าวดีมอะไรเงี้ยนะครับอืม กับ บิ๊กใหญ่เงี้ยก็เคยเคย คุยผ่าน นั้นอยู่ในในช่องทางเขาอยู่ เอ่อนั่นแหละทุกคนก็เลยจะมาบอกว่าต่างประเทศเนี่ยก็ไม่ได้มี คือ <coughs> บางที เอ่อบริบทของอารมณ์ของ คนใน เอ่อประเทศต่างๆมันจะไม่เหมือนกันเนาะมันก็ เขาจะรับ อารมณ์รับความรู้สึกนะครับแบบไหนของแต่ละประเทศนะวัฒนธรรมด้วยต่างๆนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนาะมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับของเอ่อ ของแต่ละประเทศนะครับอืม อย่างเช่น เอ่อเอาง่ายๆเลยเนาะเท่าที่เราสัมผัสได้หรือเรารู้สึกได้ว่าอย่างโซนตะวันออกกลางเงี้ยนะครับ <coughs> อืมอิรักอิหร่าน หรือเอ่อ ประมาณเนี้ยนะครับโซนเนี้ยอ่าเขาก็คงไม่มีไม่ไม่ไม่เขาหรือเขาอาจจะมีแต่เราไม่เคยเห็นเนี้ยนะครับอืม แต่เท่าที่ผมสัมผัสได้นะเท่าที่รู้เนาะนะอาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อ วัฒนธรรมของเขาเนาะแล้วก็เรื่องของศาสนาอะไรเงี้ยนะครับเขาอ่าเขาก็เคร่งนะครับเขา อาจจะไม่มีเรื่องของพวกนี้มาเกี่ยวข้องครับอย่างการแสดงแบบวัฒนธรรมอะไรอาจจะมีนะครับเกี่ยวกับเอ่อ เขาเรียกอะไรอะศิลปะวัฒนธรรมหรือประเพณีอะไรเงี้ยอาจจะมีนะแต่ถ้าจะให้มาเล่นตลกโปกฮาหรือเอ่อ คุยมุกร้องเพลงตีหัวป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเหมือนประเทศไทยเนี่ย <laughs> นะผมว่าไม่น่าจะมีถ้ามีก็ต้องเคยเห็นบ้างแหละในใน YouTube ในอะไรเงี้ย อืม เนี่ยผมอยากค้นหาไอ้ตัวเนี่ยทุกคนเขาเขาเล่นดีมากนะเขาเป็นฝรั่งแต่ผมไม่รู้ว่าประเทศอะไร นะเขาเล่นเขาคนหนึ่งเล่นเล่นกีตาร์แล้วก็จะมี ทำจมูก อืมใส่จมูก ผมไม่รู้จะไปค้นหาที่ไหนดีเนาะ เออ อันที่จริงผมก็น่าจะเตรียมเตรียมไว้เนาะหาไว้แต่ว่า มันหาไม่เจอนะมัน แล้วก็ตลกของประเทศนอกเนี่ยนะที่ที่ที่เท่าเท่าที่ทราบข้อมูลมานะ อ่าประมาณว่า มันจะอยู่ในในในภาพยนตร์ หรืออยู่ในหนังนั่นแหละนะครับ ของของฝรั่งนะ นะ ตลกตลกของฝรั่งนะ เออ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 อ่ะโอเคไม่เป็นไรหาไม่เจอไม่เป็นไรทุกคน แต่อยากให้ให้ เอ่อ เอฟ ซี ได้ดูนะ อยากให้ได้เห็นไงว่าเออผมผมเคยดู เคยดูแล้วมัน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 ก็ตลกดีอะนะครับจังหวะวิธีการแสดงนะครับตลก แต่แต่เท่าเท่าที่ เห็นจับต้องได้เนาะอืม เป็นรูปธรรมก็คือตลกประเทศไทยนี่แหละที่มีวิธีการนะครับ วิธีการต่างๆเอ่อ แสดงนะครับตั้งแต่ยุคเมื่ออดีตนะครับตั้งแต่รุ่นเอ่อ รุ่นครูบาอาจารย์หรือรุ่น ครูตั้งแต่สมัยก่อนเนาะ ตั้งแต่สมัยที่เขาเรียกว่าจำอวดนะครับมาจนถึง ยุคยุคปัจจุบันนะครับ เท่าที่ก็ทราบข้อมูลมาเนาะ ตั้งแต่ตลกที่นำ คณะต่างๆมาเข้าคาเฟ่นะครับอืม ตั้งแต่สี่สีสี่โพสี่สีนะครับ หรือ ตลกภาพยนตร์เนาะตั้งแต่ สมัยนะครับ พ่อต๊อกนะฮะหรือว่าป่าต๊อกล้อต๊อกนะครับสมัยก่อนนะครับพ่อ อะไรนะสมพงษ์แม่ชูศรีนู่นนี่นั่นอะไรโอ้โหก็มีมานมนานเนาะอืมนั่นแหละก็เป็น ครูพักลักจำเป็นวิชาชีพที่ตลกหลายๆท่านก็ นำมานะครับเป็นยุคสู่ยุคนะต่อกันมาเรื่อยๆนะครับนำ เอ่อเรื่องราวต่างๆของ ตลกแต่ละคณะนะครับแต่ละบุคลิกของแต่ละคนเนาะเอามา หยิบมาเล่นนำมาแสดงแล้วก็จำมานะครับจำมาเล่นจำมาแสดงเอ่อเล่นเหมือนกันเล่นคล้ายกันหรืออาจจะเล่นแตกต่างกันบ้างอะไรบ้างนะครับนั่นเขาเรียกว่า สิ่งในไหนสิ่งในที่จำ ตลกรุ่นพี่รุ่นพี่รุ่นครูบาอาจารย์นะครับก็นำมาแสดงเนาะ และ สิ่งที่ดีๆนะฮะนำมา ดัดแปลงบ้างอะไรบ้างนะเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะมันก็ต้องมีครูบาอาจารย์นะครับ ตลกของประเทศไทยเนาะซึ่งตลกของต่างประเทศเนี่ยนะโดยรวมนะครับก็ หลักๆก็จะเล่นคนเดียวนะครับเป็น แนว เล่นกายกรรมมายากลไปด้วยนู่นนี่นั่นไปด้วยนะแล้วก็ ที่ผมเห็นนะครับก็คือมีอยู่สองสามคนสามคนนะครับก็มีนะครับ แล้วเขามันคือต่างประเทศเนี่ยเขาจะเล่นแบบสมัยก่อนก็เล่นอยู่โรงละครหรือ อืมเขาเรียกอะไรละครสัตว์เพื่อเคลื่อนที่อะไรเงี้ยนะครับก็ ที่จะมีนำพวกสิงโตเสือนู่นนี่นั่นไปแสดงนะแล้วก็มีห้อยโหนผาดโผนนะครับแล้วก็จะมีช่วง ตลกช่วงอะไรออกมานะครับสลับสับเปลี่ยนในในโชว์ของเขาอะนะครับอืมเท่าที่เท่าที่เคยเห็นเนาะแล้วก็ตลกของเออตลกของประเทศ <coughs> พม่าหรือว่าเมียนมาเนี่ยอันนี้ผมก็เคยดูนะครับ <coughs> ซึ่งจะแสดงบนเวทีลิเกนะ เขาเรียกว่าลิเกพม่าเขานั่นแหละนะครับอืมก็แต่ฟังไม่รู้เรื่องหรอกภาษาเขาเนาะแต่เรารู้เลยวิธีการแสดงนะครับ วิธีการแสดงนะก็จะมีอยู่ประมาณ อ่าน่าจะสี่คนนะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ อืม นี่ละมั้ง
တင်တာ
အခုခေတ်မိဘဝတ်ဟုတ်တယ်မိဘဝတ်တားကိုစူရင်ဆရာပင်မခံเจ้าမရဲ့ဖြစ်မတက်ရင်နေကျူရှင်ငွေပေးအောင်မြေရေးလွယ်ဝင်ငါသွဲဖခင်မေတို့တာ
အဲမစိုးဘူးဒီလိုတော့မစိုးအဲ့ဒါဆိုသားသမီးကို
တာသမီဝတ်ကျွေးမွေးမှုပြက်မိဘဇုံကံအမွေပြန်လူအိမ်တောင်ပြုတ်ကြရောက်ခမမျိုးနွယ်လှုပ်ကြွေးတယ်ကျင့်မွေသားတို့တာရပါရှာမ
ห้าคน
ဒီ ကလေးမျိုးငါရအောင်ရွေးယူမှာအဲ့ဒါဆိုမျိုးငါမင်းမေတပဲဝတ်
တဲပဲဝစာကိုခိုးချဆုံးမပြန်အော်အဖောနဲ့ကြောင်းပြေတင်နာမကြက်ဇာရိတပြက်လွတ် တပဲ ဝ မချုပ်ငါကုတာ
ฟังไม่รู้เรื่องทุกคน ภาษาพม่า
ဆရာဝတ်ဆရာဝတ်
ကိုချာမ
သဘောပေါက်ရင်ပြီးရော
တဝပဲ
แต่วิธีการผมดูแล้วคล้ายๆของไทยเหมือนกันนะแบบอันนี้เขาเรียกอะถ้าเป็นตลกทางฝั่งประเทศไทยก็ประมาณว่าเหมือนเล่นเป็นละครนะครับ อืม น่าน่าจะ คล้ายๆเนาะ เออ
ပြန်ရဲ့
စီလုံးညီညွတ်ရေး အမျိုးသားပြန်လည်စည်းလုံးညီညွတ်
อืม
မှန်ကန်သည့်ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ
อันนี้น่าจะใกล้เคียง
ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေနဲ့အညီ ဟဲ့ဒီလိုဒီလိုခင်ဗျားတို့ကလေကိုကြိုက်တဲ့နေရာလေးကိုရွေးချက်ထားကြတာ
ตลกพม่า
ဟုတ်လားအစဆုံးကြက်တော့ခင်ဗျားတို့ဘာဖြစ်မှာစိုးလို့လဲကိုကြိုက်တဲ့နေရာလေးကိုရွေးချက်ထားကြတာနိုင်ငံရေးဦးတည်ချက်ကငါတိုင်နေတာလားမင်းတို့တိုင်နေတာအဲကျွန်တော်ဘသူတိုင်တိုင်ဆုံးသွားပြီဖြစ်တဲ့
อันนี้น่าจะใกล้เคียงของเรา เพราะว่าเหมือนเหมือนคล้ายๆว่ามีมีเสียงตบมุก มีเสียงกลอง ตึกโป๊ะตึกโป๊ะอะไรด้วยเนาะอันนี้น่าจะใกล้เคียงนะครับ อืม แต่ ก็น่าจะใกล้เคียงนะ ถึงรวมวิธีการแต่งตัวด้วยนะ
ပျော်စရာ ကောင်းတဲ့ ညချမ်းလေးပါခင်ဗျာ။မိုးရံကိုကြွရောက်ကြတဲ့မိသားစုတွေအားလုံးပဲပျော်လုံးလို့ကျွန်တော်တို့အပိတ်အပိတ်ဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီခင်ဗျာ။ပြိုင်ပွဲကြီးမှလာငားလားဗျာခင်ဗျာလေအရန်အံ့ဩတယ်ဟုတ်ကဲ့အရန်အံ့ဩတယ်ဘယ်လိုဖြစ်လို့လဲဗျာ။မိုးရံလူရှင်တော်ရွှေဖလားပြိုင်ပွဲဟုတ်တယ်လေဟာ အကြီးကြီး
ขึ้นมาสองคน
ဒါလက်ထောက် လက်ထောက်ပဲရှိသေးတယ်ခေါင်းဆောင်မခေါ်နဲ့ခေါ်လိုက်ရမလားခေါင်းဆောင်မောင်ဒိန်းတောင်ရှိတယ်
เนี่ย อ่า
သေလိမ့်မယ်ခင်ဗျားကိုတော်တော်မုန်းနေတာ
ชัดเลย นะครับ อ่า นั่นแหละอย่างที่ผมเปิดให้ดูนะ เห็นแล้วขนลุกเลยผมก็ คือเมื่อก่อนผมก็เคยดูนะแต่มันไม่ได้ดูแบบนี้แต่ก่อนมันอยู่ในในในเหมือนอ่าเป็นคณะลิเกอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยเพิ่งมาเห็นนะครับ เอ่อเขาอัปโหลดไปตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม โอ้โห นี่ สองพันยี่สิบ ห้า นะครับ สองพัน โอ้ น่าจะ เท่าไหร่อ่ะ สิบ สิบกว่าปีแล้วเนาะ ใน YouTube นะครับ <coughs> นั่นแหละทุกคนก็แต่ละประเทศก็จะมีนะครับ ตลกที่แตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่ละประเทศแล้วแต่พื้นที่นะครับ แต่ว่า โดยรวมเนาะของ ไทยกับ พม่าเมื่อกี้คล้ายๆกันนะครับ อืม ใกล้เคียงคล้ายๆกันนะครับผม อ่ะโอเคขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนในการรับชมคลิปนะครับเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีมีเงินใช้ครับผมสวัสดีครับผม